เดี๋ยวนึงก็เจ็บตามานี่ไหมอาจารย์
ผู้ใดเชื่อม
ไปนี่เนาะ
บู๊ย
เจ็บตามันก็เลยให้บักอืดเชื่อมอืดแวะไป หมอกลับมาหาพอดี ดีพอดี จับจับหน่อยๆนึงก็เจ็บตาไหม
กองเฟียงพู้นเด้อ อย่าสร้างหยังเด้อ
เฮ้ย
ของบ่ตาแก้วเด้เนาะ
เออ
สองกอง
ก็สิจองไว้แล้วแต่บ่ยังดอก
<laughs> อัดเบิดแล้วว่าติ โอ้ กองส่ำนี้ได้เป็นร้อยพู้นเดะนั่นเปียว
ยัง
เฟียง
นะ
ได้เป็นร้อยก้อนพู้นเดะ เขาอัดบ่ก้อนใหญ่เนาะ เห็นของเจ้าของนั่นหวา ว่าสิได้สามสิบ บ่เกินสี่สิบเด้อ ได้พู้นเจ็ดสิบพู้น แนวใด อืม แต่ยางรั่วบ่ <laughs>
หวงกลางเลย โอ้บ่ได้ วันนั้นก็ไปไปไสว่าป้าปามกลับขึ้นมา บ้าน มาเบิ่งสายเบรกข่อยมันนั่นนะอาจารย์
เป็นหยัง
มันตกเสียเสียนี่ มันตกอีกบ่ หะพื้นตัวลาดตัวลาดอยู่ข่อยก็บ่รู้เนาะ เดี๋ยวกำมันก่อน
เอ้า มันคือสิตก
ฮะ
มันหลุดติ
เลยฟังผ้าเบรกหนาวข่อยก็บ่ได้ฟัง ประเทศนอกข่อย ต้นมะขามมันนี่คือกัน เฮ็ดอันนั้นนะ เฮ็ดบ้านเทิงต้นไม้เลยนะ
อืมเฮ็ดแบบใดเนาะ
เหมาะเลยนะ ฮะ
เฮ็ดแบบใด
โอ้เหมาะขนาดเลยนะเจ้าเบิ่งงานแตกออกดี
งากางออกดีเด้อ
เออ เหมาะเลยล่ะบ่บ่ต้องเอางานนี้เอางานเทิงกันเทิงงานนี้บ่งานนั้นงานนั้นงานนี้
อืม
ไปนั่นโอ้งาน
จินตนาการไปแล้ว
เอาอีหลี
นาตรงนี้คือข้าวงามตั่วซั้น ตอเฟียงดีแท้ นาดำเดะเนาะน่ะ
บ่มีหญ้านาดำแบบนี้
อืม นี่แหล้ว
นั่นนาบ้าน
<laughs> นาหว่านเป็นซั้นล่ะ <laughs>
<laughs>
นี่แหล้วนาดำก็เป็นจั่งซี้แหล้ว ปีกายของอ้ายก็จั่งซี้ล่ะ ปีนี้ติหว่านเอา โอ๊ย คือของเพิ่นล่ะ <laughs> นาหว่านเพิ่น นี่แหล้ว มันต่างกันอยู่เดะ
นาดำกับนาหว่านต่างหลายอยู่นะ แต่ว่านาเลยได้ข้าวดีบัดนี้พี่จัน
นาดำ
เนาะ นาหว่านถึงมันสิ
หญ้าก็บ่ได้อันนั้น
ถึงมันสิเกิดถี่อยู่แต่ว่า ฮวงมันบ่ใหญ่ว่ะข้อยว่า
หญ้าแหล้ว เอาได้เอายากเอาหญ้าแหล้ว เสียงหยังค็อกคักค็อกคักอิหยังแล่นอยู่ไส
เห็นบ่
มันเสียงลมซื่อ
เบิดหมากแล้ว
ฝั่งนั้นทางคลองก็มันก็บ่ไกลเดะ มันหม้องอัน เขาเจ้าก็สิบ่ให้ผ่านมาทางนี้นะ
เคยอยู่เนาะมีทางเที่ยวลงนาทางในในจั่งซี้
มันก็ไคอยู่นั่นล่ะ คันเขาเจ้าให้ผ่าน
อันนี้นี่เป็นทางสาธารณะเลยบ่
แม่นแม่น มันซั้นมันสิ อั่น ขอหินคุกขอหยังมาลงได้รึ
เจ้าไปเห็นนั้นทางบ้านเราไปซั่นไปที่เขาเท
บ่ มันทันได้ไปเที่ยเนาะ
โอ้ยยันมองสุดๆอ่ะ อันนี้หินคุกคือสองข้างใช่ไหมสุดๆมันบ่เฮ็ดแหม
อืม
มันออกแค่อยู่ร่องข้างใช่อันอยู่กลางนี่เป็นขี้ดินแดงเก่าอยู่ โอ้ยว่าข่อยว่ามันผู้ใดเสียให้พัน
อืม
เอาละ มันสิไล่อีก
บรรยากาศบ้านสวน ต้นบักพร้าว ป่ากล้วย อือ คลองอยู่ทางข้าง
หนองนา
อืม อืม ไต่แมงได้อยู่เดะน่ะ ได้ดีอยู่ พวกแมงจีซงจีซอนมันไร่นาเพิ่นนะ เบิ่งทรงคือสิรกนี่ล่ะ แต่มันก็ยามร้อนนี่เย็นดีเด้อ ลมพัด
ไปที่เพิ่นฮัก
แม่น
พักไว้นะครับครับ
บ้านหลังนี้ก็แม่น เพิ่นขายซื่อนั่นน่ะ แต่กี้เป็นไร่นาเบิดเด้อ นี่เพิ่นขายแล้วเพิ่นนั่นมาซื้อเฮ็ดบ้านซื่อเด้อ พู้นแหล้วฮอด ฝั่งทางนี้ติดนาพ่อการไหม
อ่าเนาะ
ใช่หรอ เนี่ยฮอดคันเนี่ยนะ คันกกม่วงไปน่ะ นี่นาตาเอ็มบักนะ แต่กี้ต้องมันตาการเลาเฮ็ดแม่นบ่ นาเวิงเนี่ยเฮ็ดเบิด โอ้ มาสีข้าวช่วย ข้าวนาพันเนาะ
เอาไปไป
โธ่โธ่ โธ่ โธ่ โธ่
ไปไปตีเขาแล้ว
ได้เซาสามเที่ยยังบ่แล้วอยู่แหม
นะ น้ำตอมเนี่ย
<chuckles>
อันยวดแล้วนะ โอ้เขาหน้าพันเนาะได้ตี
อืม โอ๊ย
เลี้ยงดีๆอ่ะพี่จัง
เหลี่ยมบักล้อมคักเลยนะอืม
เออเลี้ยงล้อมบางอย่างงามเลยเป็นสี่เหลี่ยมนั่นอย่างงามเลย
อือๆ
บัดนี้
สูงเป็นรถบัสพู้นแหล้ว
พุ่นอ่ะ เอาอันนั่นแหละเอาอันเฮ็ดบันไดมันเนาะพาดขึ้นเนาะ
นี่เด้อ สวนนี้เด้อ บ่แซ่บเด้อ <chuckles>
ขึ้นทั้งล้อมโขงแล้วโอ้ยตีอยู่สามมือพุ่นไหม
บักสีดาสวนนี้บ่แซ่บเลย <chuckles>
โอ้โหมีหมากเนาะ
บ่มีฮอดหมากเนาะ
เพิ่นหยิบไปขายมาติ
มันเบิดแล้วเดะ มันบ่เป็นหมากบุ
สาวควายต้องสาวควายเนี่ยคงมีตังค์บ่
โอ้ย หยิบเอาเลยติ โอ้ บ่เอาดอก บ่เอาดอก มันก็อยู่ข้างทาง ดกส่ำแหม <chuckles> นี่เด้ หม้องอัน มาฮอดพี้ตัวคลองมัน หลังนาบ่การไปนี่
เออ
นั่นมันเป็นอันคูอัน หญ้าคามา อันนี้ก็ติดฮอดนาบักตีไปแล้ว แดนกัน ที่เพิ่นซื้ออันนั่นเด้เพิ่นซื้อนำไอ้เศษเด้ที่เพิ่นขายนาน่ะหม้องเนี่ยที่เพิ่นได้ขุดต่อมาน่ะ อยู่ติดกัน อันนี้มันของผู้ใดของพี่ดำบ่บ่แม่นเด้อเนาะ
เออ
น่ะหม้องเพิ่นปลูกกันผักปลูกหยัง
ศาสตร์
อือติดกันนะบ่แม่นดอกวะ
ของภาษานะ
เออๆแม่นบ่บ่ใดอันนี้ของพ่อวาดบ่ได้แถวเนี้ย ลืมคาวไป
สื่อ สื่อเราก็ได้ ภาษาสื่อ
โอ้ยคือหอมแท้เนาะ โอ่งอยู่นี่มันทันได้เห็นอยู่เด้โอ่งที่มันลอยอยู่น่ะ <laughs> สงสัยมันจมน้ำวะ
จมลงหลังได้มั้ง
นี่เด้ หม้องรถหกล้อเห็นมัน กำลังสิเทปูนเห็นบ่ วัดกำลังสิเทปูน มันปลูกข้าวโพดบ่น่ะ แต่เก่ามันปลูกข้าวโพดเดะ มันคือบ่นั่นวะ